เรื่องเล่าไปเที่ยวไปกิน วันนี้จะพาท่านมาลำลึก หนึ่งร้อยห้า ปี สถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพง ก่อนไปชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับ ที่หัวลำโพงเนี่ย ย่านนี้เคยเป็นทุ่งเลี้ยงวัว แล้วก็มีต้นลำโพง จึงเรียกว่า ทุ่งวัวลำพอง ต่อมาก็เพี้ยนมาเป็นหัวลำโพง หัวลำโพงหรือสถานีรถไฟกรุงเทพเนี่ยสร้างขึ้นตามดำริของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า เพื่อให้เป็นศูนย์กลางคมนาคมอย่างอารยประเทศที่เจริญแล้ว มีพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่เศษ เปิดใช้เป็นทางการเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ในรัชสมัยรัชเกล้ารัชกาลที่หก โดยมีต้นแบบจากเมืองแฟรงก์เฟิร์ตเยอรมนี เห็นไหมครับว่าสวยสดงดงามอย่างมากเลย
ลักษณะด้านหน้าเป็นรูปโดมสไตล์อิตาเลียน ผสมผสานกับศิลปะยุคเรเนซองส์ ด้านหน้าตรงนี้เห็นไหมครับที่เป็นน้ำพุตรงนี้เดิมเคยเป็นหลุมหลบภัยเมื่อสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ปัจจุบันนี้กลบแล้วนะครับทำเป็นลานน้ำพุ เห็นไหมครับว่าสถาปัตยกรรมด้านหน้า และเดี๋ยวเราตามมาดูด้านข้างกัน ว่างดงามสง่าเป็นราศีของประเทศอย่างมาก เป็นสไตล์ของแบบเยอรมันตามที่กล่าวไปแล้วนะครับ แบบแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ แต่นี้อ่ะเราพร้อมแล้วเราก็เข้ามาด้านในกันนะครับ ถือว่าที่นี่เป็นสถานีรถไฟหลักและเก่าแก่ที่สุดของประเทศ วัสดุเนี่ยก่อสร้างมาจากเยอรมัน ลวดลายต่างๆที่ประดับไว้เนี่ยเป็นศิลปะที่มีความวิจิตรสวยงามมาก บันไดและเสาอาคารบริเวณทางขึ้นที่ทำการกองโดยสารเป็นหินอ่อน เพดานเป็นไม้สลักลายนูน กระจกเนี่ยนะครับที่เด่นที่สุดคือกระจกสีที่ช่วงระบายอากาศทั้งด้านหน้าและด้านหลังติดไว้อย่างผสมผสานกลมกลืนกับตัวอาคาร เช่นเดียวกันเนี่ยเราจะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นนะครับ ถ้าท่านเข้าไปดูจะมีนาฬิกาบอกเวลาที่มีอายุเก่าแก่ติดตั้งไว้ที่กึ่งกลางยอดโดม สถานีมีเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร เป็นเครื่องบอกเวลาให้กับผู้โดยสารที่สัญจรไปมาใช้บริการ ในบริเวณเนี้ยมีการตกแต่งใหม่นะครับ จากสมัยก่อน คือจะมีชั้นสองที่เป็นร้านอาหารต่างๆ ให้เราไปนั่งทานอาหารและนั่งดื่มกัน ตรงบริเวณโดมกระจกสีเนี่ยสวยงามมากดังที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เราถือว่าที่สถานีรถไฟกรุงเทพเนี่ยเป็นศูนย์กลางการขนส่งผู้โดยสารทางรถไฟ ซึ่งมีมากกว่า สองร้อย ขบวน มีผู้โดยสารเดินทางเข้าออกนับหมื่นคนต่อวัน ในช่วงเทศกาลหรือปีใหม่สงกรานต์เนี่ยมีนับแสนเลยทีเดียวแหละ
ที่นะคะ
เรามาร่วมรำลึกเพราะว่าสถานีรถไฟกรุงเทพจะปิดตัวลง แล้วจะไปใช้สถานีบางซื่อเป็นที่โดยสารรถไฟแล้วก็รถการคมนาคมทั้งหมดของประเทศ เรามาเห็นนี่ไหมครับ รถไฟแล้วก็บริเวณที่นั่งที่จะขึ้นรถไฟอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ชุมทางแก่งคอยที่เราจะไปนครสวรรค์ไปภาคเหนือภาคอีสาน สมัยก่อนคนนับล้านล้านก็ได้ผ่านขบวนรถไฟเหล่านี้ เป็นสิ่งที่จะเป็นอดีตแล้ว เพราะว่าจะย้ายไปยังที่อื่นที่บางซื่อ ถือว่าสถานที่นี้มีความสำคัญอย่างยิ่งทางประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรม ศิลปกรรม และคมนาคมเป็นอย่างยิ่ง หนึ่งร้อยห้า ปีของหัวลำโพง เป็นยังไงครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ติดตามให้เราด้วยนะครับ ไปร่วมรำลึกกันได้นะครับ ตอนแรกจะปิดตัวลงในเดือนพฤศจิกายน แต่มีการขยาย ว่างก็ไปกันได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ